นึกว่าแล้วเรียบร้อยไปแล้วตั้งแต่ไปเทศที่นู่น นึกว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วจะไปเทศอยู่ที่นู่นหรือที่ไหนใช่ไหมทางนู่นใช่ไหม ที่ว่าการหรือนั่น ที่ไหนได้ไม่แล้วนั่น มาคราวนี้ยิ่งมากเต็มศาลาใหญ่เลยนี่ ทำยังไง หลวงตาก็เทศแล้วหมดคำเทศแล้วนะ เข้าใจไหม เทศวันนี้4 กัณฑ์แล้วนี่นะเนี่ย จะไปเอาคำเทศมาจากไหน เทศที่ วัดบ้านศรีฐาน1 กัณฑ์ 2ที่อะไรเนินดินแดงหรืออะไรฮะ 2เนินดินแดง3ที่ไหน ที่ไหนอีกนะ ฮะ บ้านรองผู้ว่า บ้านรองผู้ว่า จังหวัดยโสธร3 4ก็มาเทศที่ว่าการอำเภอ แล้ว5นี่จะมีอะไรมาเทศล่ะที่นี่เหรอ หลวงตานี่เป็นหลวงตาป.3 ซะด้วยนะ ฟังที่หลวงตาป.3 นี่เรียนจบประถม3นะนี่นะเข้าใจหรือเปล่าล่ะ หลวงตาป.3 นี่มัน แล้วก็เทศวันนี้เทศถึง4 กัณฑ์แล้วล่ะ ประถม3แล้วจะอะไรมาเทศ มันจะไม่เข้านิทาน หลวงตากับเณรนั่นเหรอ หลวงตากับเณร เขานิมนต์ไปเทศนะ ที่นี่นิมนต์ไปเทศหลวงตาเทศไม่ได้จะทำยังไงปรึกษาหารือกับ เณร ด้วยความร้อนใจ นี่ทำยังไงเณรวะ เขา นิมนต์ไปเทศแล้วจะได้อะไรไปเทศ ทางเณร ก็บอกโอ้ยมันจะยากอะไรว่างั้นการเทศเดินไปตามทางมันก็มีแต่การเทศทั้งนั้นแหละว่างั้น เดินไปตามทางนี้ก็ มันมีแต่การเทศ พอไปถึงบ้านเขาก็ได้การเทศจบกันไปเลยแล้วว่างั้น มันจะได้การเทศยังไงว่างั้น อ๋อ ได้สิว่างั้น เณรต้องบอกหลวงพ่อนะว่า ถ้าอันไหนที่จะเป็นการเทศให้เณรบอกหลวงพ่อนะว่า เณรก็ รับรองไปบอกหลวงพ่อนะ ถ้าพอผ่านไปก็ ให้บอกหลวงพ่อ หลวงพ่อจะจดจำไว้ เพราะว่างั้นแล้วก็ <coughs> ที่นี่ก็ พอเดินไป ที่นี่เอาข่อยสิเว้าภาษาอีสานเฮาเข้าใจบ่มูเจ้าน่ะเหรอ พอไปฮอดนั่นแล้วก็ พอดีเห็นไก่ป่า เห็นไก่ป่ามันบินผ่านหนามันนี่ อะไรอะไรล่ะลืมแล้วล่ะ เราก็คิดหากันเทศซะก่อนเราก็ดี <laughs> ไปที่แรก ได้ยินเสียงนกท่าซะก่อนไหม เดินไปนำทาง นกท่ามันขันอยู่หนทางนะ นกท่าขันตักก็ก็ตักก็ก็นั่นนะ มันอย่างแน่นเนี่ยท่าน เขาว่านกท่าว่างั้นนะแน่นนะ จำมันนะน้องพอนะว่า นี่ตักก็ก็เขาว่านกท่าว่าที่ไปอีกน้อยหนึ่งที่นี่เห็นไก่ปลามันบินมาพานหนาที่ บินผ่านหนานี่อันไหนแน่นเนี่ยท่านอ๋อบินไปมานี่มันแม่นไก่ปลาว่างั้น หลวงพ่อกระทองแล้วตักก็ก็มันแม่นนกท่าจำเลยทองเรื่อยเด้ ตักก็ก็มันแม่นนกท่าว่ะที่นี่บินไปมามันแม่นไก่ปลาหัวบินไปมามันแม่นไก่ปลาพอไปอีกก็ไปเจอ นกเขียนนกกระเรียนน่ะนกเขียนมันบินอยู่ทั้งสูงสูงพุ่น นี่มันยังแน่นเนี่ยโอ้นี่ บินผ่านฟ้านี่มันแม่นนกเขียนว่างั้นนะ นี่นกเขียนน่ะบินสูงสูงบินผ่านฟ้าเนี่ยมันแม่นนกเขียน หลวงพ่อก็ทองเป็นกันเทศไปเรื่อยตักก็ก็มันแม่นนกท่าว่าบินไปมามันแม่นไก่ป่า บินผ่านฟ้ามันแม่นนกเขียนเดียว ทีนี้ พอไปหอดบ้านเขาก็เริ่มเทศแล้วที่นี่ พอเริ่มเทศแล้วก็ขึ้นต้นขึ้นยังวายละ ตักก็ก็มันแม่นนกท้าขึ้นเลยเดียวเท่าเทศนะหลวงพ่อ บินไกลมามันแม่นไก่ป่า บินผ่านฟ้ามันแม่นนกเขียนว่า พอดีมองไปข้างหน้านี่ เห็นเขา อันนั้นนะ เขากล้วยเขาเอามาไว้เป็นกันเทศหลวงพ่อน่ะเข้าใจว่า มันแขวนอยู่หันเด้กล้วยมันแขวนอยู่ทั้งหน้า พุทธเฒ่ามองไปเห็นที่เนี่ย กันเทศก็แตกออกอีกแล้ววันนี้พอมอง <laughs> พอมองไปเห็นกล้วยแล้วกันเทศแตกออกอีกที่นี่เน้นไม่ต้องบอกเลยว่านี่แต่ก่อนมิแต่เน้นบอกกันเทศไปเรื่อยพอเทศไปถึงขันหันเนี่ยแล้วไปมองเห็น นั่น กล้วยละที่เนี่ย กล้วยเขาจะเอามาให้กันเทศนั่นละ แล้วกับยามใบหนึ่งอยู่หัน ยามเขาเรียกว่าถงเข้าใจว่ามีถงหนึ่งอยู่ข้าง กันหัน กับกล้วยนะ อันนี้ก็ขึ้นไปเรื่อยแล้วก็ขึ้น ตักก็มันแมนนกท้าว่าบินไปมามันแมนไก่ปลาว่า บินผ่านฟ้ามันแมนนกเขียนที่นี่มันมองไปเห็นกล้วยไข่ท่านกล้วยนี่สวยลงสวยลงว่า ไผ่ ท่านถงไผ่ท่านถงสักขยงขึ้นฟ้าว่าที่ กันเทศแตกออกเองนี่บ้านนี่เข้าใจบ่พอเห็นกล้วยแล้วกันเทศแตกออกไผ่ท่านกล้วยถวยลงสวยลงไผ่ท่านถงสักขยงขึ้นฟ้าวันนี้ เขาก็ไปปลดกล้วยออกเฮ้ยว่าได้ว่าได้ท่านมันท่านกล้วยมันสวยมันแหลมไม่ดีแล้วเขาก็ปลดกล้วยลงอันนี้พอปลดกล้วยลงแล้ว ที่นี่ก็กล้วยมัน มันกล้วยหอมกล้วยไข่ที่ฮะเนี่ยเข้าใจว่า เขาก็ปลดลงไปเขาปลดลงไปแล้วล่ะ มันเสียดายที่นี่มันบ่แม่น กล้วยเฉยๆนะมันแม่นกล้วยหอมกล้วยไข่ไปอย่างนั้นนั่นนี่ พอเขาปลดแล้วเสียดาย เพราะว่าไผ่ท่านถงต้องฟ้าไผ่ท่านกล้วยถวยลงสวยลง ไผ่ท่านถงสักโยงขึ้นฟ้า เขาก็เอากล้วยปลดกล้วยลงที่นี่เขาก็จะเอาถงมาให้เป็นกันเทศ ทางนี้ก็เสียดายกล้วยแล้วนี่ กันเทศก็แตกออกอีกเข้าใจว่ากันเทศแตกกล้วย กล้วยเง่ากล้วยหอมบ่เป็นหยังเข้าใจบ่ มันเป็นตาสั่งตั้งแต่กล้วยตีบน้อยเพิ่งว่าเข้าใจไหมนั่นเห็นไหมล่ะกันเทศแตกออกแล้วเนี่ยกันเทศพุทธเฒ่าแตกเองนี้ที่แรกเน้นบอกซะก่อน จากนั้นก็แค่พอเทศไปมันก็แตกไปเรื่อยนะกล้วยง่าวกล้วยหอมบ่เป็นหยังมันเป็นตาสั่งตั้งแต่กล้วยตีบน้อยนะวาง เขาก็เลยเอากล้วยนะกล้วยนั้นมันกล้วยง่าวกล้วยหอมเนี่ยเลยเอาขึ้นมาไว้ของเก่าของเก่าตกลงผู้เฒ่าเลย ได้ทั้งกล้วยง่าวกล้วยหอมได้ทั้งถง สักกระโยงขึ้นฟ้าเลยได้หมดนี่เห็นบ่ล่ะ เท่ากันเทศแตกไปเรื่อยที่มันหลวงตาบัวเนี่ยมันกันเทศมันบ่แตกที่เห็นไหนป.3นี่ เทศ บ่แตก อันนั้น ว่าตักก็มันแม่นนกท่าขึ้นไปเรื่อยเน่นบ่ ถึงกระทั่งถึงหอดนกเขียนนะเด้ บ้านนี้เลยไปหันพอมองเห็นกล้วยเลยกัน เรื่องพระ โวหารเทศแตกเองสวยลงสวยลง ไปท่านถงซักขย่องขึ้นฟ้าละ เพิ่นย่านเพิ่นไม่ได้สิแตกกล้วยเพราะเขาเอากล้วย เพราะเขาปลดกล้วยลงนะโอ้ยกล้วยเงากล้วยเงากล้วยเงากล้วยหอมมันเป็นหยังมันเป็นตะสั่งตั้งแต่กล้วยตีบน้อยพูดว่าเขาก็เอาขึ้นมาไว้สุดท้ายผู้เฒ่าได้ทั้งถงได้ทั้งกล้วยเงากล้วยหอม เลยเอาไปกินเงียบเนี่ยกันเทศแตกกระจัดกระจายดิ ผู้เฒ่าเทศแตกไปเรื่อยดิดีหลวงตาเทศจะเอาหยังมาแตกมันรู้วันแตกเนี่ยมันกุดเข่าด้วนเขาเมื่อนี้ก็เทศถึง4 หนเราเด้ แล้วจะเอาหยังมาเทศให้พี่น้องทั้งหลายฟังล่ะ มันไม่มีกล้วยงาวกล้วยหอมแถวนี้ทันที <laughs> กันมีก็จีเราก็จีเลี้ยนกันเทศจากหลวงพ่อได้ไหมอันนี้ กล้วยงาวกล้วยหอมบ่เป็นหยังก็สิว่าจังนี่มันก็บ่มีกล้วยงาวกล้วยหอม การเทศมันก็หมดโวหารแล้วที่จังไหนฮะเนี่ยฮะ <laughs> พูดอย่างนี้เข้าใจหรือเปล่าอะไรพูดอย่างนี้นะ เข้าใจอยู่เหรอ นี่พูดภาษาภาคอีสานนิทานภาคอีสาน จบแล้วล่ะลืมบอกจบแล้ว <laughs> จบแล้ว